Exclusive Movie Night ประกันภัยไทยวิวัฒน์ร่วมกับ เอส เอฟ มอบประสบการณ์ที่มากกว่าการประกันภัย ชูคอนเซปต์ Beyond Insurance ประกันภัยไทยวิวัฒน์ผู้นำนวัตกรรมด้าน InsurTech จับมือ เอส เอฟ โรงภาพยนตร์ชั้นนำของเมืองไทย ร่วมมอบประสบการณ์สุดพิเศษแบบ Exclusive ให้กับลูกค้า ภายใต้คอนเซปต์ Beyond Insurance ที่ล่าสุดจัด Exclusive Movie Night กิจกรรมมอบความสุขให้ลูกค้าคนพิเศษ กับแคมเปญ Active Health Well-being นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมและสิทธิพิเศษที่น่าสนใจอีกมากมาย สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นอัปเดตได้ผ่านทุกช่องทาง Official ของประกันภัยไทยวิวัฒน์ค่ะ
ครับวันนี้เองนะครับตัวแทนผมเป็นตัวแทนบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์นะครับเราก็จัดงาน Exclusive Movie Night นะครับให้กับลูกค้าประกันของเราทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นการตอบโจทย์คอนเซปต์ของเราก็คือเรื่องของ Beyond Insurance นะครับความสุขเหนือระดับมากกว่าการประกันภัยนะครับซึ่งที่มาของตัวนี้เองก็มองว่าเราเนี่ยอยากให้ประสบการณ์การประกันภัยนะครับที่เป็นในมุมลบเนี่ยครับออกมาเป็นบวกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการมอบให้ลูกค้านะครับเรื่องกับการประกันภัยที่เหนือกว่าความคาดหวังของลูกค้านะครับซึ่งจะออกมาในมุมของทั้งผลิตภัณฑ์ของเราและการบริการของเราด้วยนะครับ อาจจะยกตัวอย่างนะครับเช่นของอย่างประกันรถยนต์นะครับเราก็มีประกันรถแบบเปิดปิดนะครับที่ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะจ่ายค่าเบี้ยเฉพาะเวลาที่ขับรถเท่านั้นนะครับก็จะประหยัดค่าเบี้ยสูงสุดถึง 80% เลยนะครับแต่ความคุ้มครองก็ยังครบตลอด 24 ชั่วโมงนะครับหรือจะเป็นประกันสุขภาพนะครับเราก็มีประกันสุขภาพ Active Health นะครับที่เป็นเหนือกว่าการประกันภัยทั่วไปที่เรามอบทำประกันกับเราปุ๊บเราก็มอบนาฬิกา Smart Watch ให้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะออกกำลังกายนะครับเพื่อได้รับส่วนลดค่าเบี้ยประกันเนี่ยสูงสุดถึง 40% ทุกเดือนเลยนะครับไม่ต้องรอต่ออายุถึงปีหน้านะครับลูกค้าก็จะเป็นการผลักดันให้ลูกค้ามีสุขภาพที่ดีตั้งแต่วันนี้นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของเรานะครับที่มองว่าเราต้องการเป็น Beyond Insurance นะครับให้ลูกค้าได้มีความสุขที่เหนือระดับมากกว่าการประกันภัยทั่วไปครับนะครับนอกจากผลิตภัณฑ์ที่เรามองว่าเหนือระดับแล้วนะครับเราก็มองว่าการบริการก็สำคัญมากเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น product ต่างๆเลยนะครับเรื่องของรถยนต์เราก็มีที่จอดรถไทยวัฒน์ Parking ให้ลูกค้าด้วยนะครับสามารถจองที่จอดรถส่วนตัวแล้วก็สามารถ unlock ที่จอดได้อัตโนมัตินะครับในห้างชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Central หรือ The Mall นะครับแล้วก็เรื่องของประกันสุขภาพเนี่ยเรามองว่านอกจากการมอบ Smart Watch ให้ลูกค้าแล้วนะครับมอบส่วนลดการออกกำลังกายแล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือเรื่องของสุขภาพจิตนะครับสุขภาพจิตใจของเรานี่แหละนะครับเราก็มองว่ามี partner ต่างๆ มากมายนะครับเราได้ launch แคมเปญออกมาใหม่ที่เรียกว่า Active Health Well-being นะครับสามารถให้ลูกค้าเนี่ยครับนอกจากออกกำลังกายแล้วนะครับไปร่วมกิจกรรมกับ partner ของเราอย่างเช่นวันนี้นะครับก็มีเรื่องของ SF นะครับเป็นโรงหนังนะครับเรามี3 category ด้วยกันนะครับเรื่องของ Health สุขภาพนะครับกับโรงพยาบาลหรือว่าจิมต่างๆนะครับหมวดของ Travel นะครับการเดินทางแล้วก็หมวด Entertainment นะครับซึ่งวันนี้เราก็เปิดตัวหมวด Entertainment นะครับเรื่องของโรงหนัง SF นะครับเพียงมาดูหนังนะครับที่ SF ก็สามารถสแกนรับ Well Point นะครับเพื่อ กระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยครับมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถรับส่วนลดค่าเบี้ยประกันรายเดือนนะครับสูงสุดถึง 40% ในเดือนถัดไปเลยครับก็มองว่าเป็นการตอบโจทย์ทุกมิตินะครับให้ลูกค้ามีความสุขตั้งแต่วันนี้นะครับ turn negative into positive นะครับให้ลูกค้าเนี่ยได้ประสบการณ์ Beyond Insurance นะครับมากกว่าการประกันภัยคือความสุขในทุกมิติครับที่ลูกค้าทั่วไปสามารถใช้ได้เลยนะครับ Active Health ก็คือปัจจุบันแต่ก่อนดูสามารถที่จะออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับ ปัจจุบันก็สามารถสแกนรับ Well Point ที่เคาน์เตอร์ที่ทุกโรงได้เลยครับ แล้วก็มีสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ วันนี้ที่เราเปิดตัวกับ SF นะครับ เช่นเรื่องของลูกค้าไม่ใช่ประกันสุขภาพอย่างเดียวนะครับ ประกันทุกทุกประเภทของเราเลยนะครับ สามารถมาดูหนังนะครับในราคาพิเศษนะครับ ที่อื่นยังไม่มีเลยนะครับ เป็นตั๋วหนังนะครับในราคาปกติ 260 บาท เหลือเพียง 100 บาทเท่านั้นนะครับ หรือแม้แต่ซื้อป๊อปคอร์นแล้วก็soft drink เนี่ยในราคา 100 บาทเช่นเดียวกันนะครับจาก 210 บาท ก็คือลดไปกว่า 50%เลยนะครับ เป็นสิทธิพิเศษใหม่นะครับ ที่ลูกค้าสามารถรับได้ในแอปพลิเคชันไทยวิวัฒน์ของเรานะครับ รวมไปถึงลูกค้าไทยวัฒน์ก็สามารถที่จะสมัครนะครับ SF Plus Pack เพิ่มนะครับฟรีเลยนะครับ ปกติต้องสมัครสมาชิกที่ SF เนี่ยประมาณ 100 บาทนะครับ ก็สามารถมารับนะครับตัวนี้ SF Plus Pack เพิ่มนะครับในราคาฟรีเลย 0 บาทนะครับที่ SF ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ หรือลูกค้า SF นะครับที่สนใจมาทำประกันกับเรานะครับก็มี benefit มากมายนะครับในค่าแรกเข้านะครับสามารถลดส่วนลดของประกันสุขภาพ Active Health เนี่ยถึง 20%นะครับแล้วก็ประกันรถเปิดปิดลดไปเลยค่าแรกเข้าถึง 25%นะครับเพียงเข้าไปในแอปของ SF นะครับแล้วก็รับโค้ดมาซื้อประกันกับเราได้เช่นเดียวกันครับทั้งหมดนี้เราก็มองว่าเป็นการเติมเต็ม partnership นะครับระหว่างเรากับ SF ที่เปิดตัวในวันนี้เช่นเดียวกันครับคือเราก็พยายามเข้าใจ ผู้บริโภคของเราเนี่ยครับว่าปัจจุบันมีความต้องการอะไรบ้างเนาะเราก็มองว่าเราอยากจะเติมเต็มในทุกๆมิติของเขานะครับให้มีการใช้ชีวิตที่ดีนะครับมีการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ครับเราก็สามารถที่จะได้รับความปลอดภัยความคุ้มครองจากเราด้วยนะครับฉะนั้นเราก็คือแน่นอนอยู่แล้วการประกันภัยเนี่ยเต็มที่ในเรื่องความคุ้มครองและการบริการลูกค้าเมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิดนะครับแต่นอกจากนั้นเราอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีอิสระนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางนะครับดูแลสุขภาพ หรือแม้แต่มาดูหนังในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับเราก็มองว่ามี benefit อะไรที่เรามอบให้ได้นะครับกับ partner เราก็สามารถเอามาเป็นสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าของเรานะครับที่จะเติมเต็มแล้วก็เติบโตอย่างยั่งยืนไปด้วยกันกับไทยวิวัฒน์ครับมีช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Line นะครับ TikTok ต่างๆนะครับก็จะมีอัปเดตของเราเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอฝากวันนี้เลยนะครับเป็นการเปิดตัวนะครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราความจริงแคมเปญใหม่ของเราแหละครับเรื่องของ Active Health นะครับประกันสุขภาพ นอกจากที่จะออกกำลังกายแล้วนะครับก็สามารถมาร่วมกับ partner เราอย่าง SF วันนี้ด้วยนะครับเพื่อรับ สิทธิพิเศษมากมาย แล้วก็ส่วนลดค่าเบี้ยประกันในทุกๆเดือนด้วยนะครับเพื่อเราทุกคนมีสุขภาพทั้งกายและใจที่ดีต่อไปในเรื่อยๆนะครับก็ขอฝากตรงนี้ด้วยครับ
เดต้านิวครบสดทุกข่าว